แวะได้นะคะ ลองมาชิมอันหนึ่ง พี่รับหน่อยรับหน่อย แจกเลยแจกเลยรับหน่อยรับหน่อยน้ำใจค่ะฝากอันนู้น น้องฝากด้วยขอให้โชคดีกลับไปรับเงินล้านนะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
พี่อันดับหนึ่งของรองนายกอ่ะพี่ช่วยด้วย
ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงนะพี่ชิมดู ไม่ชิมไม่รู้นะจ๊ะชิมนะจ๊ะ
หน้าวัดหลวงพ่อโสธรนะคะแม่ค้าน่ารักมากก็เลยต้องกลับมาอุดหนุนนะคะยังไงขอชุดหนึ่งนะคะ
ชุดหนึ่งเท่าไหร่ดีจ๊ะสามมัดสามมัดร้อยอันนี้
ใช่ มีอะไรบ้างคะ เอา3 มัด 100ก็ได้ค่ะนี่ค่ะอยู่ตรงไหนคะแม่ค้าอยู่ตรงไหนเอาโปรโมทร้านได้เลยแฟน
อ่า อร่อยอันนี้ รางวัลที่หนึ่งฉายข้างบนนี่ข้างบนอันดับหนึ่งนี่
มีแฟนเพจ 10,000 คนนะยังไงก็ฝากอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะคะอยู่หน้าวัดหลวงพ่อโสธรนะคะนี่จ้า
ค่ะ
อันนี้ไม่มีสปอนนะซื้อจริงนะคะกินจริงนะทุกคน
ซื้อจริงซื้อจริง ตอนสดร้านนี้นะอร่อย
นี่นะคะ
ไข่เค็มไม่ดองเองลูกไข่เค็มก็มี
<laughs> โอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์แม่ค้าก่อนนี่นะคะ
ไข่แดงโลด ไข่แดงโลดจ้า
แม่ค้าบอกไข่แดงไข่เค็มก็มีนะคะนี่ค่ะอุดหนุนได้นะคะ แม่ค้าขายทุกวันเลยไหม
โอ้โหด้วย ค่ะ
นี่นะคะได้มาแล้วนะคะ3 มัด 100นะคะแม่ค้าบอกว่าอร่อยมากคอมเพลนว่าอร่อยมากนะคะบรรยากาศตลาดนะคะนี่ค่ะ ด้านหน้าวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็จะมีของขายเยอะมากนะคะมีทั้งอาหารทะเลมีทั้งปลานะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมจากนะคะขนมที่ ขึ้นชื่อของแปดริ้วนะคะ นี่ปลาก็มีเยอะทุกคนของฝากก็มีเยอะนะคะ ร้านขนมจากค่อนข้างเยอะมากนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาไหว้หลวงพ่อโสธรก็ลองมาเดินตลาดหน้าวัดดูนะคะทุกคน ของขายเยอะมากนะคะแล้วก็มีแต่ของน่ากินมากๆเลยค่ะ มีจ้า นอกจากได้ไหว้พระนะคะแล้วก็ยังได้ของกินกลับบ้านด้วยจ้า